เจ้ามือบิตคอยน์ระดับวาฬนะครับ ก็ได้โอน จำนวนเหรียญบิตคอยน์ทั้งหมด 13,003 บิตคอยน์ไปยัง Conebase และมีกูรูท่านหนึ่งนะครับ เป็น CIO กองทุนระดับโลกอย่าง Scot Minerd เขาได้กล่าวว่าแนวรับบิตคอยน์ที่ 30,000 นั้นอาจจะไม่เพียงพอ และอาจจะรับไม่ไหว ซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไร ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon เนื่องจากวันนี้เรามาเข้าหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของวาฬนะครับ ได้ทำการโอนเงินจำนวนนะครับ หรือโอนบิตคอยน์เนี่ยจำนวน 13,003 บิตคอยน์ไปยังเว็บ Exchange ของ Conebase นั่นเอง มันเกิดอะไรขึ้นและมันมีแนวโน้มอย่างไร ฉะนั้น เรื่องนี้นะครับ ก็ไปติดตามในตัวข่าวด้วยกัน ฉะนั้นมีเครื่องมือตัวหนึ่งชื่อ วาฬ Alert นะครับ ได้เผยแพร่ว่าในช่วง 3 ชั่วโมงที่ผ่านมา เจ้ามือคริปโตไม่ได้เปิดเผยนะครับ ว่าเป็นใคร ได้โอนบิตคอยน์จำนวน 13,003 บิตคอยน์ไปยัง Conebase ซึ่งเป็น เว็บ Exchange นะครับ ที่ได้รับมาตรฐานมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา ค่าธรรมเนียมในการโอน ใหญ่นะครับจำนวนดังกล่าวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.6 ดอลลาร์ หรือราวๆประมาณ 118 บาทเท่านั้นเอง ค่าธรรมเนียมนี้ถูกมากๆ ก่อนหน้านี้นะครับก็ยังมีการโอนเหรียญไปยัง Bitcoin นะครับ ไปยัง Binance นะครับ ซึ่งเป็นจำนวน 14,550 Bitcoin นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆ ที่เราได้ทำข่าวไปเมื่อเช้านี้ว่า วาฬนะครับ ได้ทำการโอนเหรียญนะครับ ไปที่ Binance ก่อนนะครับ และก็มา Conebase และจริงๆมันมีเว็บ Exchange ตัวอื่นๆด้วย แต่ว่ามันไม่ได้เยอะและเป็นประเด็นนะครับ ฉะนั้นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเหรียญนะครับ ก็มีการโอนก่อนหน้านั้นแล้วประมาณ 4,518.409 Bitcoin จากกองดังกล่าวนะครับ ที่ถูกฝากเข้ามาในระยะเวลาแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น โดย CEO ของบริษัท ด้านการวิเคราะห์อย่าง CryptoQuant เนี่ยเชื่อว่าแรงขายในตลาดเนี่ยคริปโต ในขณะที่ยังแข็งแกร่งอยู่ ปัจจุบันราคาบิตคอยน์นั้นก็ยังคงอยู่ที่ระดับ 31,454 ดอลลาร์ โดยลดลงจากระดับที่ 32,500 ดอลลาร์ เมื่อวานนี้ราคาบิตคอยน์มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากธนาคารดังกล่าวที่ชื่อว่า Bank of America ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาได้อนุมัติ Bitcoin Future สำหรับลูกค้าบางรายนะครับ และยังมีการซื้อขาย Bitcoin Future ที่ออกมาใน รูปแบบนะครับของ CME Group ด้วยนะครับโดยกลุ่มนี้แหละ CME Group ที่เป็นคนที่ คอยช่วยนะครับในตัวของ Bitcoin Future อยู่นั่นเอง ต่อมาไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ รายงานดังกล่าวเนี่ยก็มาจาก CoinDesk และทาง BOA ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าตกลงแล้วราคา Bitcoin มันขึ้นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการนำเสนอของข่าวว่าอาจจะเป็นBank of America นะครับที่เป็นสาเหตุนั่นเองแต่ส่วนตัวของผมเชื่อว่า มันไม่น่าจะเป็นกระแสข่าวนะครับน่าจะเป็นการ เข้าซื้อนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการให้ Bitcoin เนี่ยราคาไม่ร่วงไปกว่า 30,000 ดอลลาร์ละ ไม่งั้น ถือว่าชิบหายนะครับแต่ตอนนี้ นาย Scot Minerd นะครับก็ออกมากาว Bitcoin เหมือนเดิม ซึ่งเขาบอกว่าราคา Bitcoin ตั้งรับที่ 30,000 ดอลลาร์เดี๋ยวจะเอาไม่อยู่ นะครับนาย Scot Minerd คือใครนะครับผมก็ทำไปหลายคลิปแล้วโดยที่คลิปที่โด่งดังที่สุดคือเขาเชื่อว่าผมจะไม่ซื้อ Bitcoin เลยนะครับและผมเชื่อว่าราคา Bitcoin จะต่ำกว่า 15,000 ดอลลาร์ผมถึงจะซื้อมัน ดังนั้นนาย Scot Minerd นะครับหัวหน้าเจ้าหน้าที่กองการลงทุนนะครับของบริษัทการลงทุนของ Guggenheim Partner ได้ให้ความเห็นแนวรับนะครับที่ระดับสำคัญของราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์นั้นเดี๋ยวก็เอาไม่อยู่ เขาเชื่อว่าราคานั้นนะครับได้มีการร่วงทดสอบระดับที่ต่ำกว่าเดิมอยู่เรื่อยๆเมื่อไม่นานมานี้ราคา Bitcoin ได้ร่วงลงมาอยู่ที่ 31,012 ดอลลาร์นะครับ Bitstamp ก่อนที่จะมีการปรับฟื้นตัวขึ้นที่ราคา 31,502 ดอลลาร์ ในขณะที่ผมได้รายงานข่าวอยู่นี้นะครับก่อนหน้านี้นายไมเน็ตนะครับได้เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ Bitcoin นะครับว่า Bitcoin นั้นจะมีการร่วงระดับนะครับไปที่ 15,000 ดอลลาร์หรือ 10,000 ดอลลาร์นะครับในปลายเดือนมิถุนาแต่ภายหลังเนี่ยเขาออกมาเกาะกระแสในช่วงนี้อีกว่า Bitcoin มันต้องลงไปถึง 15,000 ดอลลาร์แน่นอนนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามีใครเชื่อหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่ามีใคร จะหลงเชื่อเขาหรือเปล่านะครับผมก็ทำมาหลายคลิปแล้วก็เป็นเรื่องโจ๊กนะว่าเอ้ยตกลงแล้วราคา Bitcoin จะไปงานจริงอ่ะมันก็ไม่มีทางนะครับคนเชื่อถือ Bitcoin มากจะตายนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับราคามากขนาดนั้นรวมถึงกลุ่มพวกปาวานต่างๆเนี่ยก็เห็นไหมครับเริ่มมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับราคาของ Bitcoin มากขึ้นดังนั้นข่าวแบบนี้ผมบอกได้เลยนะเป็นการล่อเม่านะครับหรือนอนักลงทุนที่ไม่มีสายป่านเยอะ ให้เทขายเหรียญต่างๆฉะนั้น ฟังหูไว้หูนะครับผมบอกประมาณนี้แต่ ปัญหาก็คือว่า Guggenheim นะครับใช้กระแสเนี้ยเพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันราคามันตกต่ำมาตลอดนะครับและไม่สามารถที่จะทะลุไปถึง 41,000 ดอลลาร์ได้สักทีในเดือนมิถุนายนนะครับในตอนนี้ราคา Bitcoin ก็อยู่ในช่วงระหว่างที่คน ต่างๆเนี่ยก็รอดูทิศทางอยู่ว่าตกลงแล้วราคา Bitcoin จะไปทิศทางไหนจะดูแนวไหนนะครับไปทางไหนซึ่งเราก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าราคา Bitcoin เนี่ย จะไปอย่างไรนะครับแล้วมีทิศทางไหนแต่ Guggenheim นะครับออกมาสร้างและเกาะกระแสตรงนี้ก่อนว่า Bitcoin ไปไม่ได้แน่นอนนะครับและเขาเชื่อว่ามันจะรับและต้านทานแนวรับที่ 30,000 ดอลลาร์ไม่ไหวนะครับและมันอาจจะต่ำไปถึง 15,000 ดอลลาร์ผมไม่รู้ว่าผมจะเชื่อมันดีหรือเปล่านะครับผมก็ไม่เชื่อนะพอดีข่าวสองข่าวนี้มันออกมาใกล้เคียงกันนะครับก็เลยเอามาเย็บข่าวรวมกันแต่ว่าข่าวนี้ก็เป็นกระแสเนี้ยนะครับตอนนี้ฉะนั้นใครจะอยากฟังข่าวดีเนี่ยก็รอสักหน่อยผมว่ามีเหมือนกันอย่างไมเคิลเซเลอร์นะครับก็ได้พูดเอาไว้ว่าผมยังไงผมก็ไม่ขายบิตคอยน์ยังไงผมก็ไม่ขายให้ตายยังไงผมก็ไม่ขายเพราะผมรู้ว่าบิตคอยน์จะมีอำนาจในการเพิ่มมูลค่าเป็นร้อยเท่าพันเท่าและไมเคิลเซเลอร์ได้ยืนยันกับท่านผู้ชมดังนั้นนะครับและท่านผู้ฟังที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นและผมเชื่อว่าบิตคอยน์นะครับจะเพิ่มมูลค่าอย่างนั้นจริงๆฉะนั้นข่าวและสื่อต่างๆพยายามประโคมข่าวที่จะทำให้คนเนี่ยพยายามเทขายบิตคอยน์เพราะต้องเข้าใจนะครับว่า ข่าวกับสื่อเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ต้องขายนะครับบางทีมันจะไป พูดเป็นอีกประเด็นหนึ่งหรือทำอะไรประเด็นหนึ่งที่มัน ไม่ตรงเป้านะครับหรือคน ไม่ฟังไม่ชอบดูไม่ชอบฟังมันก็ ทำข่าวไปก็อย่างนั้นนะครับแต่ผมก็เน้นย้ำนะครับในเรื่องนี้ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งขายนะครับถ้าได้กำไรค่อยขายถ้าไม่ได้กำไรเก็บไว้นะครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและตอนนี้มัน มีเรื่องเกี่ยวกับความผันผวนสูงมากๆรอสักหน่อยสักวันที่20 21 22เราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับเราค่อยมาดูไอ้ กระดานอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงเราวางแผนกันต่อไปยังไงก็รอดูข่าวนะครับว่ามันทิศทางมันเป็นยังไงฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและนี่ผมมีคำถามสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านเชื่อหรือไม่นะครับว่าราคาบิตคอยน์จะไปเท่าไหร่ นะครับกฎหนึ่งคือต่ำกว่า 30,000 ดอลลาร์ จะต้านทานแนวรับไม่ไหวจาก Guggenheim นะครับหรือใน Scot Minerd ที่ได้ให้ความเห็นตรงนี้ไว้คือ Bitcoin จะต่ำกว่า 30,000 ดอลลาร์กฎหนึ่ง กด2นะครับมันจะทะลุไปเลยนะ 35,000 ดอลลาร์คุณเชื่อแบบไหน เอาเลยเอาที่คุณตามใจนะครับหรือว่ามันจะไปเกิน 35,000 ดอลลาร์กด2นะครับ1คือต่ำกว่า 30,000 2คือสูงกว่า 35,000 เอาแล้วแต่ที่คุณคิดแต่สำหรับวันนี้ผมก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับและผมหวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านว่าทาง Conebase นะครับก็ได้รายงานมาแล้วว่ามีจำนวนนะครับเรื่องของ เหรียญนะครับ Bitcoin จำนวน 13,003 Bitcoin เนี่ยเข้ามาใน Exchange ของ Conebase เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ว Binance นะครับก็เข้ามาถึง 14,550 นะครับเป็นกระดานคริปโตชั้นนำนะครับของโลกนี้และผมเชื่อว่า เราจะได้เห็นการเคลื่อนไหวและได้เห็นข่าวดีๆในอนาคตอย่างแน่นอนและสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและกดปุ่มติดตามและ กด Subscribe นะครับเรามี4ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ Cryptocurrency Community ประมาณนี้ผมพูดอีกครั้ง Cryptocurrency Community สามารถหาใน Line ได้เลยถ้าเกิดหาไม่เจอแนะนำให้ทักมาที่เฟซเพราะว่าใน Line เนี่ยบางทีมันไม่อัปเดตนะครับ ใน YouTube มันไม่อัปเดตแล้วผมไม่เห็น หรือบางครั้งเนี่ยผมส่งลิงก์ไปแล้วท่านตอบว่าไม่ได้ แล้วจะให้ผมส่งไปยังไงนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ใช่ไหมมันไม่อัปเดตอะนะครับแล้วมันมีคอมเมนต์อะไรมาเพียบเลยอะแล้วบางทีอะ ผมไม่ได้อ่านนะครับเราข้ามไปนั้นทักมาที่ Facebook และผมจะส่งลิงก์ไปให้ดีกว่าเพราะลิงก์เนี่ยมีการอัปเดตทุกชั่วโมงนะครับ และก็สามารถที่จะ หาลิงก์ได้เลยในนั้นนะครับแล้วผมก็หวังว่า ข้อมูลและข้อมูลข่าวตรงนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับและก็ในไลน์กลุ่มเนี่ยก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดรายวันความรู้ทั่วไปกับคริปโตเคอเรนซีข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีสามารถเข้าไปหาได้เลยนะครับแล้วก็ในกลุ่มก็มีอะไรให้หลายอย่างเยอะแยะมากมายตอนนี้มี2กลุ่มท่านที่เข้าใหม่ต้องเข้ากลุ่ม2นะครับเข้าไปพูดคุยกันให้ ในกลุ่มมันคลึกครื้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ